อุ่นน้ำแกงอยู่ สวัสดีค่ะ กิน ก๋วยจั๊บเมื่อคืนที่เหลือ เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็ มาเอาเส้นหมี่ใส่ลงไป มันมี พวกโรคจิต มาคอมเมนต์โดนฉันบล็อกไปเกือบ100 ราย บอกว่า ฉันไปเข้าข้างพระนอกรีต ก็มึงรู้ว่าคนไหนเป็นพระนอกรีตมึงก็ไปแจ้งความจับมันสิอันนั้นจะแจ้งได้เลย ทำไมไม่แจ้ง ไปแจ้งความจับมันเลย เอาให้มันเป็นคนๆไป กูไม่ได้เข้าข้าง พระคนไหนทั้งสิ้นแต่กูปกป้อง ศาสนาพุทธพุทธศาสนาเพราะกูเป็นพุทธศาสนิกชน กูไม่ได้ไปเข้าข้างพระ ฟังให้มันดีๆ กูพูดถึงแขกรับเชิญที่มาร่วมออกรายการ ว่ามันเป็นดิจิตอลมันไม่ใช่ออนไลน์ทำไม หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรทำไม ถึงปล่อยให้คนเหล่านี้ไม่ควบคุมคนเหล่านี้ปล่อยให้คนเหล่านี้พูดคำหยาบออกทีวี ซึ่งมันเป็นข้อห้ามของกฎกสทช.เขาห้ามอยู่แล้วแค่นั้นแหละ อย่าลากไปบอกอู้ไปเข้าข้างอลัชชี ก็พวกมึงรู้พวกมึงก็ไปแจ้งสิทำไมพวกมึงไม่ไปแจ้งความ มึงอย่าพิมพ์ชื่อมันกูจะบล็อกมึงนะบาลานกูรังเกียจกูไม่ให้ค่า กูเตือนหลายครั้งแล้วนะว่า ในคอมเมนต์เพจกูห้ามเปิดชื่อมันกูไม่ชอบ นี่กูลบนะแต่ถ้ามึงยังฝ่าฝืนอีกกูจะบล็อกกูไม่ชอบกูไม่ให้ค่ากูรังเกียจ จับประเด็นให้ถูก กูไม่ได้เข้าข้างอลัชชี แต่ว่ามันเป็นดิจิตอลเว้ยมันมีกสทช.คุมอยู่เว้ย มันก็มีคำว่าปี้ อันนี้พี่หนุ่มกรรชัยพูดออกมาเลยว่าพระปี้ผู้หญิงอย่างเงี้ยใช้คำว่าปี้ไง สำลัก มันยังร้อนอยู่ อันนี้เป็นถั่ว ของ ชุติมา ไอออนชุมาทำเอง เขาทำเม็ดมะม่วงอร่อยมาก ถั่วเขาอร่อยออนชุมาทำเองไง เป็นคนอิสลามนะตัวจริงสวยอย่างกับนางฟ้า ปอยให้สมัครทางไลน์นะไม่ได้ให้มาสมัครคอมเมนต์ มึงจะมาทำงานมึงยังไม่รู้กฎกติกาเลยแล้วใครเขาจะรับมึง ไปดูคลิปที่กูเปิดรับสมัคร บอกให้โทรมาหรือสมัครทางไลน์ไม่ได้บอกให้สมัครคอมเมนต์ แค่นี้มึงยังไม่รู้จักทำตามกติกาใครเขาจะรับมึง กูเห็นกูยังรำคาญเลยโง่ เขาเอาลูกจ้างฉลาดฉลาดมาช่วยสร้างองค์กรให้เจริญเติบโตไม่ให้เอาลูกจ้างโง่ๆที่ไม่รู้จักกฎกติกามาคอมเมนต์กูไม่ได้รับพนักงานจากคอมเมนต์ค่ะ กลับไปดูคลิปที่เขารับสมัคร เขาบอกหมดทั้งเบอร์ทั้งไลน์ แค่จะมาทำงานมึงยังไม่รู้จักกฎกติกาเลย ใครเขาจะรับมึงอ่ะ แอนนาเสือ ปัญชัยบอกแอนนาเสือไปเดินแบบที่งานแฟชั่นวีคแถวสยามอ๋อ โพเอ็มไง นางยังเดินไม่สวย ไม่ใช่ว่าเป็นลูกสาวฉันแล้วฉันจะยอไปหมดฉันก็ต้องพูดเพื่อให้นางปรับปรุง นางเดินไม่สวยนางเดินสู้มาริยาไม่ได้นางเดินแข็งมาก แอนนาเสือถ้าดูอยู่ต้องรีบปรับปรุงด่วนนะเข้าใจหรือเปล่า ต้องรีบปรับปรุงด่วนเลย เข้าใจหรือเปล่า เดินไม่สวย เลเน่ ต้นขาใหญ่มากต้องไปเข้าคอร์ส เขาจะมีนวดสลายไขมันอ่ะ เมื่อวานต้นขานางใหญ่มากเลย แล้วเมื่อวานนี้ก็ ไม่รู้เป็นที่ไฟที่เวทีเลย นางแบบแต่งหน้าไม่สวยสักคนเลย เราไม่รู้ว่าหรือว่าเป็นที่ เจ้าของโพเอ็มเขาต้องการเน้นซื้อเสื้อผ้ามากกว่าหน้านางแบบหรือเปล่า อันนี้แบบว่า น้ำก๋วยเตี๋ยวมันคงกำลังต้มน้ำแกงอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวจะเอามาผสมกินไม่ได้ แต่มันคงยังไม่เดือดอ่ะต้องรออีกหน่อยหนึ่ง พี่นะครับแต่อันนี้พูดถูกเลย คนนี้ฉลาดอัจฉริยะ พูดถูกเลย ร้านฉันนะคนเป็นทอมคนเป็นกระเทยฉันไม่รับเลย รับมาแล้วมันมีปัญหา ทอมมันชอบเรื่องมากโกหกตอแหลเก่งชอบหยุด พูด10 คำก็จะโกหกตอแหล9 คำ หมูสับ หน้าแต่ละคนไม่สวยมันเหมือนกับแบบทอดไก่ดาวได้เลย แอนนาเสือไม่ได้แล้วแม่ปุ้ยต้องรีบ หาทีมเก่ามาแต่งให้แอนนาเสือด่วนเลย เมื่อวานเดินแบบลุกไม่ผ่านนะเดินไม่สวยแอนนาเสือต้องฝึกเลย แต่มาริยาเดินสวย คนปีจอบอกไม่น่าเกี่ยวกับเพศไม่แม่อยู่ที่สันดานคน ก็อาจจะมีส่วนนะเพราะว่าอย่าง ที่คนหลายๆคนที่เขา เป็นกระเทยข้ามเพศอ่ะเขาก็นิสัยดีนะอย่างพี่อ้วนรีเทิร์นอย่างเงี้ย เป็นไอดอลให้คนทั้งประเทศได้เลยเนี่ย ไม่รู้นะ ฉันกำลังจะขึ้นไปยกน้ำแกง อัญชิลีเดินสวยมากอัญชิลีตอนนี้ผอมนางสวยที่สุดเลย คือนางงามทั้งหมด มิสยูนิเวิร์สทั้งหมดอัญชิลีสวยที่สุดเลย ตอนนี้นางผอมหน้านางสวยมากหน้านางคือยูนิเวิร์สเลยมิสยูนิเวิร์สเลย อีสุภาห้ามเอ่ยชื่อมันในเพจกูกูขอบล็อกมึงนะคะกูบอกเป็นร้อยครั้งแล้วค่ะกูรังเกียจกูไม่ให้ค่าห้ามเอ่ยชื่อมันนะคะ ถ้ามึงยังดื้อด้านมาพิมพ์กูบล็อกมึงค่ะกูขอร้องแล้ว มันหวานไปใส่น้ำตาลเยอะไปน้ำมันข้นเป็นน้ำเชื่อมเลย จะพาน้ำแกงข้างบนมาเติมไม่งั้นมันกินไม่ได้ วิสมายังไม่เสร็จกำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จ กำลังทำสูตรอยู่ขออย.อยู่รออีก2 เดือนยังไม่เสร็จ